มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป๋าตังยืมได้ 10,000 ผ่อนแค่ 217 บาท ได้ทุกอาชีพ เช็คด่วน คุณกำลังมองหาเงินกู้ที่สามารถสมัครได้อย่างรวดเร็ว อนุมัติเร็ว ผ่อนน้อย และจัดหาโดยธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินที่เชื่อถือได้ ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ เงินกู้ Wantaitai ปี 2021 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เนื่องจากเงินกู้กรุงไทย 10,000 บาทในปี 2564 เป็นเงินกู้กองทุนฉุกเฉิน ด้วยแอปที่เน้นความรวดเร็วในการอนุมัติ ผลลัพธ์จะได้รับอย่างรวดเร็วใน 5 นาทีด้วยเงินเพียง 10 บาทต่อวันค่ะ และเงินกู้สำหรับสินเชื่อกรุงไทยไม่ต้องจำนองกู้ง่าย แค่ใช้บริการแอปถุงเงินนะคะ คราวนี้แจ้งให้เราทราบเกี่ยวกับเงินกู้ Wantaitai ในปี 2021 ที่เราต้องการนำเสนอให้คุณที่นี่ โดยที่มีรายละเอียดนะคะที่กรุงไทย เป็นบริการสินเชื่อให้บริการผ่านแอป เน้นความรวดเร็วในการอนุมัติด้วยค่ะ โดยยื่นอนุมัติวงเงินสินเชื่อกรุงไทยใช้เพียงเวลา 5 นาทีเท่านั้นนะคะ ผ่านการสมัครไม่มีหลักประกัน เปิดโอกาสให้ทุกท่านพร้อมใช้เงินได้ทันที สมัครผ่านแอปกรุงไทย Next ค่ะ และกำหนดวงเงินนะคะ ทุกขั้นตอนสูงสุด 500,000 บาท ตามเงื่อนไขและก็คุณสมบัติที่ธนาคารกำหนดเท่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ทำธุรกรรมผ่านแอปนะคะ จะเป็นลูกค้าที่ผ่านมาตรฐานสินเชื่อไทย ปี 2564 ของธนาคารที่ 10,000 จนถึงตอนนี้ค่ะ แอปพลิเคชัน Wallet นะคะ ได้รับการเปิดใช้งานมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือน และภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่สมัครสินเชื่อกรุงไทย ไม่มีหลักประกันในการทำธุรกรรมครั้งล่าสุด ทำธุรกรรมผ่านแอปถุงเงินขั้นต่ำ 10,000 บาทต่อเดือนนะคะ ต้องขอเชิญให้สมัครสินเชื่อผ่านแอปกรุงไทย Next ค่ะ ไม่มีประวัติความสูญเสียทางเศรษฐกิจ และก็ไม่มีการล้มละลายนะคะ ใครที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้สมัครผ่านกรุงไทย เจ้าของร้านหรือเจ้าของที่ทำธุรกรรมผ่านแอปเป๋าเงิน และเป็นลูกค้าตรงตามเกณฑ์การคัดเลือกของธนาคารนะคะ จนถึงตอนนี้ แอปพลิเคชันกระเป๋าเงินถูกเปิดใช้งานมาอย่างน้อย 6 เดือน และมีประวัติการทำธุรกรรมล่าสุดภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ขอสินเชื่อ ต้องทำรายการผ่านแอป Money Bug อย่างน้อยเดือนละ 10,000 บาท นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ต้องขอเชิญให้สมัครสินเชื่อกรุงไทย 10,000 ผ่านแอปกรุงไทย Next ไม่มีประวัติความสูญเสียทางเศรษฐกิจ แล้วก็ไม่มีการล้มละลาย สมัครสินเชื่อไม่ได้ทำอย่างไร และหากพบว่าคุณไม่สามารถสมัครสินเชื่อได้ สาเหตุหลักมาจากคุณไม่ตรงตามข้อกำหนดของเงินกู้ ตัวอย่างเช่น ตามมาตรฐานที่กำหนด คุณไม่ได้ใช้แอปพลิเคชัน Money Bug ภายใน 6 เดือน หรือไม่มีธุรกิจที่ทำธุรกรรมผ่านแอป Wallet เป็นประจำนะคะ ดังนั้นหากพวกเขาไม่ผ่านมาตรฐาน ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์สมัครเงินกู้ผ่านแอปกรุงไทย Next ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะในกรณีนี้ หากต้องการสมัครสินเชื่อกรุงไทยปี 2564 ไม่ต้องมีเอกสารใดๆนะคะ คุณสามารถเลือกสมัครสินเชื่อกรุงไทยอื่นๆ ที่น่าสนใจ เช่น สินเชื่อกรุงไทยต้านโควิดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ